เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามาช้าอดนะไม่รู้ด้วยนะนะเพราะฉะนั้นก็เจริญพรได้เลยนะผืนละเก้าสิบเก้าบาทนะใครสนใจก็เจริญพรมาทางด้านนี้ได้เลยเสร็จแล้วเดี๋ยวโยมนำไปผูกไว้กับสายสิญจน์ของโยมได้เลย
วันนี้มา สวดมนต์ข้ามปีที่วัด
นะให้พระอาจารย์ท่านสวดเดี๋ยวโยมก็สวดด้วยคิดดูนะดวงจิตตั้งเกือบพันดวงอ่ะนะหรือว่าพันดวงแล้วก็ไม่รู้
ชากกลาง จังหวัดตราด มา
นะอธิษฐานกันปลุกเสกกัน
ทำบุญเอาบุญฝากพี่น้องทุกๆคนเด้อจ้า
ทั้งพระนะที่ช่วยร่วมปลุกเสกอีกนะเทวดาโยมนี่ยิ่งกว่าขลังอีก
ทำบุญ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเจริญพรได้เลยหนึ่งร้อยบาท
สวดมนต์ข้ามปีเด้อค่ะพี่น้อง
อ่าใส่บาทได้เลย นะลดลงไปเรื่อยๆพอประกาศปุ๊บโยมก็มาเลยเก้าสิบเก้าผืนตอนนี้เหลือไม่ถึงแล้วนะอยู่ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบผืนประมาณนี้ นะเจริญพรได้เลยมีแค่ร้อยผืนเท่านั้น นะหมดแล้วหมดเลยนะปีนี้นะเรามีโอกาสแล้วเนี่ยเนี่ยนะมารับวัตถุมงคลที่เป็นมงคลจริงๆเลยนะใครไม่อยากได้เทวดาเข้าบ้านใช่ไหมนะเราจะได้มีโชคมีชัย ให้เทวดาท่านปกปักรักษาคุ้มครองนะเราได้สวดนะบูชาดวงตัวเองด้วยเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะมีเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองประจำองค์ประจำวันอยู่แล้วนะตั้งแต่วันจันทร์วันวันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ทางด้านนี้เลยมีหลายสีให้เลือกมีสีขาวสีเขียวสีแดงสีสีดำ สีม่วง สีฟ้า อยากได้สีรุ้งไปทำเอาเอง <laughs> นะมีอยู่นะมีให้เลือกสีมาที่หลังไม่ได้เลือกแล้วนะโยมนะเพราะคนมาก่อนเขาได้เลือกนะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้รับนะใครอยากจะนำเทวดากลับไปบ้าน นะเนี่ยนะมารับเทวดาเลยเห็นไหมนะถือว่าเป็น สิบเก้าบาท นะเดี๋ยวโยมนำไปผูกเนี่ยมีห่วงเห็นไหมนะอ่าโยมสอดเข้าไปในห่วงแล้วโยมก็ไปผูกไว้ตรงของโยมเลย นะดวงจิตพันดวงอะนะโยมลองนึกดูว่าเทวดาโยมจะขลังขนาดไหนดิ้นทั่วบ้านแน่ <laughs> เจริญพรนะเจริญพรมาทางด้านนี้เลยนะใครที่สนใจอยากจะนำเทวดาไปรักษาบ้านจริงๆนะร้อยตนหมดแล้วหมดเลยนะที่เหลือก็ถ้าโยมอยากถ้าหมดอันนี้โยมอยากได้ก็เดี๋ยวประมูลนะทีนี้ราคาไม่ใช่เก้าเก้าแล้วนะนู่นน่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้ายังหรือพันหนึ่งพันห้าไปนู่นแหละนะเพราะมันเหลือเหลือแค่นี้แล้ว
ถ่ายบริเวณ เอ่อสวดมนต์ข้ามปีอยู่วัดจากกลางให้ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เก้าสิบเก้าบาทตรงนี้เลย นะร้อยตนหมดแล้วหมดเลยส่วนสี
อันนี้คือบริเวณวัดที่
นะสีดำก็ดีนะโยมนะเขาบอกว่าสีดำนี่เป็นสีที่นะ
สวดมนต์ข้ามปี แต่ว่า
เข้มแข็งแกร่งเทวดาโยมจะได้แกร่ง
กับพี่น้องเฮาก็มาบ่ทันได้เต็มปานใดจ้ะ
นะเหมือนกับสีดำลองนึกดูว่าสีดำใครเห็นใครก็กลัวใครเห็นใครก็ตกใจนะครับ ฮะอ้าวสีเขียวสีเขียวนี่เขาบอกสีเขียวเหนียวซับเขาว่าอย่างนี้ นะแต่ถ้าเกิดวันศุกร์อาตมานี่เกิดวันศุกร์ครับสวัสดีครับนะอาตมานี่เกิดวันศุกร์ นะแล้วก็ให้นะผู้ที่มาร่วมงาน หนึ่งพัน คนเนี่ยนะร่วมกันพุทธาภิเษกกันเลยนะไม่ต้องหาเกจิเรานี่แหละเกจิสวดมนต์กันนู่นนะสามทุ่มจนตีสามโยมคิดดูเทวดาโยมจะขลังขนาดไหนนะแล้วไม่ได้โยมสวดคนเดียวนะสวดกันเป็นพัน นะแถมพระอาจารย์เอฟท่านพาสวดอีกนะเนี่ยพระคุณเจ้าอีกเท่าไหร่เนี่ยเก้าลูก นะพระ เหลือเท่าไหร่นะ พระสิบเอ็ดรูปใช่ไหมอ่าพระคุณเจ้าอีกสิบเอ็ดรูปโยมอีกพันกว่าคน มันจะไม่ขลังได้ไงให้มันรู้ไป ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเจริญพรนะเก้าสิบเก้าบาทนะเก้าสิบเก้าบาทส่วนเหลืออีกกี่ตัวเนี่ยอาตมาไม่รู้ละ วันเสาร์สีม่วงเลยโยม อ่าสีม่วง สาธุสาธุ จะหมดแล้วนะโยมนะ